ສະບາຍດີ. ຂຶ້ນถ้ำແລ້ວ. ໂອເຄ. ມື້ນີ້ລະມີແຂກມາຫາທ່านผู้ชมเนาะ เพิ่นพาให้ขึ้นถໍ່າຊ້າງ ກໍຄືອາວຂ້ອຍນີ້ແຫຼະເนาะ พ่อบ้านหยังก็ พ่อบ้านพาเลาะเนาะ นี่เด้ เพิ่นอยากให้พาขึ้นถໍ່າຊ້າງ ເພິ່นอยากให้ขึ้นถໍ່າຊ້າງ.
ສະບາຍດີ.
ມີແຕ່ເພິ່ນຊິ ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ເອົາລົດຈັກໄປ ຊິຂີ່ລົດຕູ້ນຳເพิ่นໄປເບິ່ງ ໄປຕິดตามนำกัน ได้ยินว่าช้าง เพิ่นเว้าว่าช้างเกิดขึ้นใหม่นำบ่อนในหั่นล่ะเนาะ สิขึ้นไปเบิ่งแล้วก็ถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันเนาะท่านผู้ชม ไปติดตามนำกันท่านผู้ชม ไป สิเอาขี่รถตู้นำเพิ่นท่านผู้ชม เพิ่นเอารถตู้มาฮับเนาะ ไปถໍ່າช้าง ไปติดตามเบิ่งนำกัน อัดประตูก่อน ย้านงัวเข้า ไป
อัดแฮงเด้อ อัดแฮงๆ
ฮะ? ไป
โอ้ย บ่ได้มา
แต่กี้ทางเส้นนี้มันเป็นบวกเป็นตม เดือน 12 นี่แหละว่าสิปูยาง เขาเจ้าว่าสิปูยาง ทางเส้นนี้
มาละซบ ซบยาง ยางเฮียนนั่นแหละ ใช่
จุดนี้ละบ้านเล้างัวท่านผู้ชม เพราะว่าบ้านบ่าวแปงบ้านนาคือกันเนาะ เพิ่นมาสู่ให้ไปถໍ່າช้างเนาะ ขึ้นถໍ່າช้าง ได้เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ
ฮะ? ในบ้านนะ หลังพุ้นเนาะ
พุ้น หลังพุ้น หลังพุ้น
เพิ่นเอาอีมีคนในบ้านนั่นแหละ
แต่นี่ไปก็สิประมาณ 2 หลักได้บ่ ไปถໍ່າช้างเฮานี่ หม่องนั้นแหละเนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
ไปลุ้นเบิ่งนำกันท่านผู้ชมเนาะ ถໍ່າช้างเฮา ถໍ່າช้างก็เป็นที่ว่าเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเฮานี่ละว่าถ้ำคือถໍ່าช้าง แล้วก็สิมีถ้ำเสือเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็คือกันกับคลิปวานนี่แหละเนาะ ก็เห็นที่ว่าไปเรื่อยอยู่ แต่ว่าตอนวันอาทิตย์วันเสาร์นี่หลายได้นักท่องเที่ยวขึ้นได้ ไปเข้าพุ่นละ หน้าค่อยก็อยู่หั่นเด้บ่อนนั้นกะลารถ
ทางตัวนี้มันลัดไปบ้าน มันเป็นบ้านอย่างเหรอ
บ้านเชียงแหวน บ้านเชียงแหวน
วัดแล้วเนาะ นะ
เขาเจ้าปลูกหมากโม
นาไผ
อันนี้นาเขาตะถำ เขาเจ้าปลูกโม เขาขุดเอาแล้วเขาเจ้าก็
มีมันก็มาตัดเข้า
ตัดพวกเข้าแล้วเขาก็ปลูกหมากโม เห็นลงก้อนกับหัวปีก็ถือว่าได้ดีกว่าหมู่นะ นานี่ เส้นทางนี้ว่าสิปูยาง 2024 นี่แหละ ยันบ่ทัน ว่าสิปูเส้นในหั่น ตัวในหั่นละแม่นเดือน 12 นี่แหละแม่นลงมือ เฮ็ดปูเส้นนี้โยมมันก็คักนะ เพราะว่ามันออกบ่ชั่งน้ำหนักอะไร ชั่งบ่ด่านภาษี ออกจากด่านภาษีก็ถือว่าไปอันขัวมิตรภาพลาวไทยฮะ
ตามแล้วแถวนั้นนะ
มีคลิปลงแล้วก็ถ่ายไปซะแล้ว พอได้ให้เขาเจ้าเห็น พอให้เพิ่นเห็น พอบ่ขาด ยามมื้อ ยามหมู่ อันนี้นาก็ได้
เกี่ยวข้าวละ
เกี่ยวแล้วล่ะเด้ นานั่นน่ะ
อันนี้บ่ ข้าวเดี๋ยวเอาไว้ใช้จะปั้นบ่
ปั้นแล้วเอาขึ้นไว้ ได้ข้าว 25 สอบ มันบ่ได้หลายปานใด
โอ้ บ่ได้ขัวแล้วเนาะ
ขัวไม้แล้ว ขัวดินแล้ว
สมัยตะกี้เราลงพุ้นแล้ว เดือน 4 เดือน 5 มาเป็นสงกรานต์แล้วลง ลง
ขัวดินแล้ว ຄົນຫຼາຍບໍ່ມື້ນີ້ຖໍ່າຊ້າງເຮົານີ້? ກໍໄດ້ຖາມໝໍນັ້ນເວົ້າວ່າວານນີ້ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວກໍມາຫຼາຍຢູ່.
ຫຼາຍແລ້ວ ຫຼາຍ
ວັນສິນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍລົດນັກທ່ອງທ່ຽວແຫຼະ ຈອດຢູ່ສອງຄັນ. ຈອດຮົ່ມນີ້ກໍໄດ້ດອກ.
ຈອດຮົ່ມນີ້ເນາະ.
ເອົາ ຂອງເຈົ້າ ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖໍ່າຊ້າງເນາະ ຮອດແລ້ວ. ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຄົນແຂກຫຼາຍຢູ່ບໍ່?
ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ກໍຫາຊິມານີ້.
ບໍ່ ແຕ່ຫາມາບໍ່?
ກໍຫາແຂກຊິມາ. ສະບາຍດີ. ມາເອົາບັດກ່ອນ.
ນັກທ່ອງທ່ຽວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາ ສະບາຍດີ ເພິ່ນມາທ່ຽວຄືກັນເນາະ ຖໍ່າຊ້າງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ຈ່າຍປີ້ ຈ່າຍປີ້ເພິ່ນນະ ເຈາະປີ້ຂຶ້ນຖ້ຳຫັ້ນນະ.
ຂອບໃຈ
ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈ ເວົ້າຄຳລາວເປັນເນາະ.
ໂອ້ ລາວເວົ້າໄດ້ໝົດແລ້ວລາວ.
ເອົາ ເອົາໄປ
ເອົາແລ້ວ
ເອົາແລ້ວ
ເອົາກໍເອົາຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ຈ່າຍເພິ່ນ ຈ່າຍແລ້ວ. ເປີດໃນແມ່ກິບ ຫາຕັ້ງກ້ອງ ຈ່າຍເງິນຈ່າຍແຜບໍ່ເຮັດແຜ ກະສາຍໄປເລີຍ ເຂົາມາຖ່າຍເກັບພາບ. ກໍບໍ່ເຫັນແລ້ວກໍເປີດແຫຼະ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ຖ້ຳເນາະ ໄດ້ຍິນແຕ່
ນັກທ່ອງທ່ຽວນີ້ ຕາມບ່າວແປງເຫັນເດ້ ປະມານຂຶ້ນພ້ອມກັນໃນສອງຄົນ ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ເພິ່ນເກີດໃໝ່ເນາະ ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເດືອນ.
ຂຶ້ນເທິງພຸ້ນລະ ຮູພຸ້ນລະ ລົມ ຊ່ວງລົມພຸ້ນລະ ຂຶ້ນໄປນີ້ກະ ໂຢ ຖືວ່າເມື່ອຍໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ.
ໜ້າຖ້ຳເດີ
ໄປເບິ່ງນຳກັນ ທ່ານຜູ້ຊົມເຮົາ
ປ່າບ້ານຖ້ຳເຮົານີ້ລະ
ເພາະວ່າມັນສິ່ງທີ່ເກີດໃໝ່ໆ ແລ້ວເຮົາກະຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາເຫັນເນາະ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຄົນຫຼາຍ ແຂກຫຼາຍຢູ່ບໍ່ແມ່?
ມີຢູ່ ຜູ້ໄປຜູ້ມາຫັ້ນແຫຼະ.
ຜູ້ເມືອຜູ້ໄປເນາະ.
ມີທາງຂຶ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເພິ່ນສ້າງ
ເດ້ ນັກທ່ອງທ່ຽວອີກ.
ບໍ່ຍາກປານໃດເນາະ ຂຶ້ນໄປພຸ້ນພໍເຫັນເໝິດທ່າແຂກນະຄອນພະນົມ.
ຖ່າຍເອົາລົດແບບນັ້ນ ຖ່າຍເອົາເຂົາລົດ ເຂົາມັກເບິ່ງ.
ຈົນບໍ່ປາກໄດ້ໂຕແລ້ວ.
ເຈົ້າ ສະບາຍດີ.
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 ສະບາຍດີ. ຂຶ້ນຖ້ຳແລ້ວ. ໂອເຄ.
ຕົວນີ້ແຫຼະຈຸດທາງຂຶ້ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ມາກັບພໍ່ບ້ານເລາະ.
ອັນຫາວ່າຄ່ອຍກໍໄດ້ເນາະ.
ມາກັບພໍ່ບ້ານເລາະເພິ່ນນີ້ ມື້ນີ້ເພິ່ນທີ່ວ່າເປັນຫົວໜ້າທີ່ວ່ານຳທາງເນາະ. ອັນນີ້ກໍມືໃໝ່ເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຖ້າວ່າເຫັນກໍເຂົ້າໄປຕິດຕາມເພິ່ນແດ່ເດີ. ເພິ່ນເປີດຊ່ອງໃໝ່ເນາະ. ເປີດຊ່ອງໃໝ່ບໍ່?
ແມ່ນລະ ເປີດຊ່ອງ.
ອັນນັ້ນ ຊື່ແນວໃດ ຊື່ຊ່ອງຫະ?
ຊື່ຊ່ອງກໍ
ປິ່ນໜ້າມາດູ ມາທ່ານຜູ້ຊົມນະ.
ຊື່ຊ່ອງກໍພໍ່ບ້ານພາເລາະ.
ພໍ່ບ້ານພາເລາະເນາະ.
ພໍ່ບ້ານພາເລາະ.
ເພິ່ນເປີດຊ່ອງໃໝ່ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ.
ກໍຖືວ່າຂ້າພະເຈົ້າກໍຮຽນໃໝ່. ຄັນວ່າຄລິບນີ້ກໍເປັນຄລິບແລກກໍວ່າແມ່ນວ່າຜິດພາດກໍ
ໂຕນີ້ກໍແມ່ນມຸມທີ່ວ່າອັນບ່ອນອົງພະອໍລະຫັນທີ່ວ່າລົງບິນບາດ ທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ ນີ້ ຂຶ້ນເບິ່ງໃກ້ໆໄປ. ອົງນີ້ລະແມ່ນອົງພະອໍລະຫັນທີ່ວ່າເພິ່ນບິນທະບາດເນາະ ຢູ່ຖ້ຳ ເພິ່ນໄປຈຳສິນຢູ່ຖ້ຳເນາະ. ນີ້ ໂຕນີ້ກໍຄືນັກທ່ຽວເພິ່ນມາທ່ຽວເນາະ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ເພິ່ນລົງມາແຕ່ເທິງທ່ານຜູ້ຊົມ. ວິວສວຍງາມເຢັນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ມາຮອດຖານ ຮອດຖໍ່າຊ້າງເຮົານີ້ຖືວ່າເຢັນ ພໍແຕ່ຮົ່ມ ເຢັນຫຼາຍ. ມີຕົ້ນໄມ້ນີ້ງາມ ແຕ່ວ່າໄມ້ນີ້ເພິ່ນອະນຸລັກໄວ້ເນາະ ທີ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ຕັດເນາະ ທີ່ວ່າເຫັນຊິເວົ້າລະຕັດກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຕັດ ສິ່ງທີ່ຫວງຫ້າມເນາະ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍເລີຍວ່າ ຜູ້ໄປຜູ້ມາ ຜູ້ໄປຜູ້ມາມື້ນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເຮົາ. ໄປຂຶ້ນເທິງພຸ້ນລະທ່ານຜູ້ຊົມເຮົາເນາະ. ຂຶ້ນໄປຂະໄດນີ້ຊິມີຈັກຂັ້ນນີ້ ເບິ່ງນຳກັນທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ ນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ໂອ້ ໂອ້ ຂະໄດນີ້ຫຼາຍຂັ້ນເຕີບເນາະ. ບູຊາກ່ອນ ບູຊາປູ່ກ່ອນ. ໂອ້ ປູ່ເອີຍ ຂໍອະນຸຍາດເດີ ຂຶ້ນຖ້ຳຂຶ້ນຫຍັງເກັບພາບບັນຍາກາດເນາະ. ກະປູ່ລູກຫຼານໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ແຍງເນາະ. ຂຶ້ນຖ້ຳ ພາເພິ່ນມາຂຶ້ນຖ້ຳເບິ່ງທ່ຽວຊົມເນາະ ຖໍ່າຊ້າງບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ບ້ານຖ້ຳເຮົານີ້ແຫຼະ. ເອົາ ຂະໄດກໍຫຼາຍຂັ້ນເຕີບຢູ່ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ນັບ. <laughs> ໂອ້ ຕົ້ນໄມ້ນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນ 3000 ປີແລ້ວບໍ່ນີ້ ມາໃຫຍ່ແທ້ນະ. ຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ແທ້ນີ້ ແດດເຫຼື້ອມຕາ.
ຂະໄດນີ້ຈັກຂັ້ນຂະໄດນີ້ ຮະ?
ຕ້ອງວ່າບໍ່
ບໍ່ໄດ້ນັບບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ນັບ ແຕ່ວ່າຕ້ອງໄດ້ຖາມມັນ ຂຶ້ນຖາມເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ.
ຫຼາຍຂັ້ນເນາະ. ໂອ້ ເມື່ອຍ ຂຶ້ນຂະໄດນີ້ກໍເມື່ອຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເຢັນເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຢັນ. ຖ້ຳໂຕນີ້ແຫຼະແມ່ນຈຸດທີ່ວ່າ ແຕ່ຄາວສະໄໝຍົນຍິງແລ້ວແມ່ນຄົນປະຊາຊົນເຂົ້າຖ້ຳນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຖືວ່າຖິ້ມລະເບີດຢູ່ເທິງນີ້ ລະເບີດໃສ່ແລ້ວບໍ່ແຕກເນາະ ທຳລາຍກໍໄດ້ ຖືວ່າເພິ່ນກະປົກປັກຮັກສາລູກຫຼານເປັນຢ່າງດີ. ເມື່ອຍ. ຄົນຢູ່ນີ້ໝົດຫຼາຍພັນຄົນຫັ້ນແຫຼະ. ຊິຂຶ້ນຊອຍໃດກ່ອນກໍຂຶ້ນເລີຍ. ຄ່ອຍລົງໄປນີ້ເຫັນຝັ່ງນະຄອນພະນົມພຸ້ນເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ຈຸດໂຕນີ້ລະແຍກໄປ ໂຕນີ້ລະລົງໄປບ່ອນນັ້ນຊ່ອງລົມມາທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເພາະວ່າຂ້ອຍຊິບໍ່ຂຶ້ນ ຂ້ອຍຊິຂຶ້ນຊັ້ນທີສອງນະກ່ອນ. ຂຶ້ນຊັ້ນທີສອງ ພາພີ່ພານ້ອງຂຶ້ນໄປເບິ່ງຊັ້ນທີສອງນະກ່ອນ. ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍມັກມາຫຼາຍເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກະຊິເກັບພາບບັນຍາກາດມາກະຢ່າເພິ່ນເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ສະເພາະໃຫ້ຊ່ອງຂອງຂ້ອຍເຫັນເນາະ. ຕົວນີ້ສັງທອງເນາະ ສັງທອງຕົວນີ້. ຕົວນີ້ຮູບປັ້ນຊ້າງ ແຕ່ວ່າຊິພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງບ່ອນຖ້ຳທີ່ວ່າຊ້າງເກີດຂຶ້ນຫັ້ນ. ໂອ້ ຮູລຶກລັບເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ຂຶ້ນຮອດພຸ້ນໄວແທ້ເພິ່ນນະເນາະ. ສຽງເຈ້ຍເດ້ນີ້ ຫຼາຍເຈ້ຍເນາະ ເກາະຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້ຫຼາຍ ຫຼາຍກະຢ່າດອກ ບໍ່ເຮັດຫຍັງເພິ່ນເນາະ. ຂຶ້ນມາຮອດດ້ານເທິງແລ້ວຄ່ອຍເຫັນຮອດຝັ່ງນະຄອນພະນົມເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ຂຶ້ນຮອດປາກຖ້ຳໃຫຍ່ເລີຍ ຄ່ອຍເຫັນໝົດລະ ສູງເນາະ. ຕົວນີ້ຜູ້ຄົນກໍຊິຮູ້ດີເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເຮົາ ເພາະວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວກໍເຄີຍທີ່ວ່າມາ ແຕ່ວ່າບ່າວແປງຈະມາເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ຕື່ມ ກະເທີນໄດ້ມາລະ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນເນາະ.
ໃຜຊິຈຳໄດ້ວ່າບັນໄດນີ້ຈັກຂັ້ນເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຊິຖາມເບິ່ງເນາະ ຖາມແຕ່ລະຄົນວ່າບັນໄດນີ້ມີຈັກຂັ້ນແທ້ ທີ່ວ່າແຂກໄປໄທມານີ້ເຫັນຄລິບນີ້ກໍຖືວ່າຊິໃຫ້ຄຳຕອບ ແລະ ຄອມເມັນມາໄດ້ ບັນໄດທີ່ຂຶ້ນມານີ້. ຕົວນີ້ລະຊິເປັນຊັ້ນທີສອງ. ອັນນີ້ກໍຄືອົງທີ່ວ່າເສນາອາມາດ ເສນາອາມາດ. ຕົວນີ້ກໍຄືອົງລືສີ ເພິ່ນຊີ້ລົງໄປຮູ ຮູພະຍານາກຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ວກໍມີນາງສີດາຕ່ຳຫູກ
ເປັນງວງ ຕົນໂຕຂອງເພິ່ນ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ອອກມາວິດ ຈັກດົນປານໃດແລ້ວເພິ່ນຈັ່ງຊິອອກມາ
ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເບິ່ງລອບໆເລີຍນີ້.
ອັນນີ້ລະເພິ່ນກຳລັງປົງຫົວອອກມາກ່ອນ. ອັນນີ້ລະຄືວ່າ ທາງເຮົາຊິໄປ
ຂ້ອຍຊິພາຂຶ້ນທາງນີ້ ຂຶ້ນໄປເບິ່ງທີ່ວ່າພະອົງແສນ ແລ້ວກະອອກຊ່ອງລົມຫັ້ນເນາະ. ໄປ ຂຶ້ນໄປນຳກັນ ແລ້ວຈຶ່ງລົງຊັ້ນທີໜຶ່ງ ຊັ້ນບ່ອນແປວພະຍານາກຂຶ້ນຫັ້ນ. ຫຼາຍໆຄົນທີ່ວ່າຂຶ້ນມາກໍບໍ່ຮູ້ທີ່ວ່າທີ່ໄປທີ່ມາເນາະ ຂຶ້ນມາເບິ່ງຊື່ໆ ກະລະບູຊາ ແລ້ວກະລົງກັບ. ຂໍເກັບພາບບັນຍາກາດເດີ ປູ່ອົງແສນ. ປູ່ອົງແສນ.
ຊ້າງເນາະ ເພິ່ນກໍເອີ້ນວ່າຖໍ່າຊ້າງເນາະ.
ຕົວນີ້ຂຶ້ນມາຮອດບ່ອນທີ່ວ່າຊ້າງເກີດເນາະ. ນີ້ເດ້ ຊ້າງເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ເພິ່ນໄຕ້ດອກໄຟເນາະ ເພິ່ນໄຕ້ດອກໄຟ. ຕົວນີ້ກໍຄືຊ້າງເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເກີດຈາກຫີນທຳມະຊາດ ເພິ່ນອອກມາຈາກນີ້ ງວງຊ້າງນ້ອຍ ນີ້. ຕົວນີ້ຄຳພີທີ່ວ່າເກົ່າແກ່ ຄຳພີທີ່ເກົ່າແກ່ເນາະ ປະໄວ້ນີ້ເລີຍ ເພິ່ນເອົາປະໄວ້ແຕ່ເກົ່າລະ ແຕ່ຖ້ຳນີ້ເກີດໄດ້ຄຳພີຕົວນີ້ເດ້. ຕີຄ້ອງແລ້ວກໍນຶກເອົາ ຕີຄ້ອງ ລັ່ນຄ້ອງ. ລັ່ນຄ້ອງຫັ້ນນຶກເອົາ. ສາມບາດ.
ໂອເຄ ບາດນີ້ລະລົງຊັ້ນລຸ່ມ ກັບຊັ້ນລຸ່ມເຮົາ.
ອັນໃດຂີ້ຮ້າຍກໍບໍ່ໄດ້ຂີ້ຮ້າຍປານໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕີຄ້ອງກໍຍັງດັງຢູ່.
<laughs> ກັບຊັ້ນລຸ່ມບາດນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຂີ້ຮ້າຍປານໃດໄດ໋ ເວົ້າອັນນັ້ນນະ ພໍ່ບ້ານພາເລາະນີ້ກໍໄດ້ ຕີຄ້ອງກໍດັງຂະໜາດເລີຍຄັບໝົດ.
ຊິພາເຂົ້າຊັ້ນທີສາມເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ບາດນີ້ ຊ້ຳພົ້ງທີສາມເນາະ. ໄປ ເດີນທາງຕໍ່ ນັ່ງເຊົາເມື່ອຍກ່ອນຈັກພັກ. ເຫັນວ່າຖໍ່າຊ້າງ ຖໍ່າຊ້າງກະໂຢ ໃຜມາກະຄືວ່າບໍ່ເຫັນຄລິບ ພໍທີ່ວ່າລະອຽດຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກໍພາເພິ່ນມາແລ້ວກໍເລີຍເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງຊະເນາະ. ທາງພີ່ນ້ອງເຮົາໝູ່ເພື່ອນທັງຫຼາຍ. ໂອ້ ພົງນີ້ພິລຶກອີ່ເນາະ ມືດ. ຈຸດນີ້ແຫຼະມັນພົງທີ່ວ່າຄັນຄາວຢູ່ເທິງ ຄ້າງຄາວຫຼາຍເນາະ. ເພິ່ນບັນຍາຍຂະໜາດເລີຍ ມືໃໝ່ເພິ່ນເນາະ. ແນມລົງໄປທາງນີ້ກໍເປັນຮູລົມ ຊ່ອງລົມ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ຊັ້ນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນທຳມະດາເນາະ ຊອກຫຼີກເນາະ. ຕົ້ນໄມ້ນີ້ກໍເພິ່ນທີ່ວ່າອະນຸລັກໄວ້ທຳມະຊາດເນາະ. ພຸ້ນ ຮູຖ້ຳ ຕົວບ່ອນເຂົ້າໄປຖ້ຳຕົວນັ້ນອີກ ຍັງຊິອອກໄປຫັ້ນເນາະ. ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນທາງນີ້ກ່ອນ ເລາະມັນທົ່ວເນາະ. ບັນໄດ ມີບັນໄດຂຶ້ນ. ນັກທ່ອງທ່ຽວລົງທີ່ນີ້ສອງຄົນເນາະ ກັບຜູ້ໄປຜູ້ມາຫັ້ນແຫຼະ. ສ່ວນມາກຈະເປັນວັນທິດຫຼາຍ ເປັນວັນທິດ. ຈຸດນີ້ລະແມ່ນຮູເພິ່ນຂຶ້ນ ຮູພະຍານາກເນາະ ຮູຕົວນີ້ທີ່ວ່າບ່ອນສັກສິດຂຶ້ນ. ຈຸດນີ້ກໍແມ່ນນ້ຳຍ້ອຍລົງມາ ຕົວນີ້ ຮູຕົວນີ້ ຮູອົງປູ່ພະຍານາກ. ຕົວນີ້ກໍບັນໄດທີ່ເຂົ້າໄປບ່ອນເພິ່ນຕີຄ້ອງຢູ່ນີ້ເນາະ ລົງມານີ້ ເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນ. ຕົວນີ້ລະຊິລົງບໍ່ໄດ້ ຕົວນີ້ບ່ອນນ້ຳຕູນລົງມາຈາກຜານະ ມັນຊິລົງບໍ່ໄດ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ມັນຮອດຮ່ອງໜຶ່ງ
ຮ່ອງນີ້ລົງບໍ່ໄດ້ ນ້ຳຊິຕົກລົງໄປລົງ
ພຸ້ນ ລົງບໍ່ໄດ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ພັດທະນາ.
ບໍ່ ມັນລົງບໍ່ໄດ້.
ມັນເປັນມາ ມາຮ່ອງນີ້ຕ່າງຫາກ ຕອນຄ່ອຍມາ ພາລູກມາຕອນນັ້ນລະ.
ຕົວນີ້ກໍหีບບໍລິຈາກເງິນຄຳ. ນັກທ່ອງທ່ຽວມາ ເຂົາເຈົ້າກໍມາຄາລະບູຊາ ຫຼືວ່າບະບົນຕ່າງໆ ກໍມາຂໍພອນນຳເພິ່ນຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມເຮົາ.
ตัวนี้ค่อยสิตีฆ้องก่อน เอ้า ขอให้โชคให้ลาภ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดช่องยูทูบกะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไวๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ให้มีคนเบิ่งคนชม หนึ่ง สอง สาม พอได้อยู่เนาะท่านผู้ชม พอได้อยู่ ดังแฮงอยู่ เข้ามานี่ว่าอยากเอาเด้ อยากเอาจักหน่อยเด้ บัดนี้ก็สิได้กลับลงแล้วบัดนี้เนาะ กลับลงไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่ลุ่มตื่มเล็กๆ น้อยๆ เนาะ มาถໍ່າຊ້າงนี่กะเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนท่านผู้ชมเนาะ วันที่ 24 สิงหา เดือน 11 2024 เนาะ กะเพียงส่ำนี้เนาะ บัดนี้กะสิได้จบคลิป วิดีโอหน้าก็ไปพบกันที่ว่าวิดีโอทางหน้าเนาะท่านผู้ชมเฮา เอ้า บัดนี้ก็ขอจบคลิป สิได้กลับแล้วเนาะ บัดนี้กลับออกเมือแล้ว วิดีโอนี้ก็ขอปิดขอลาหมดทุกท่านเนาะท่านผู้ชมเฮาเนาะ สิบ่ได้ให้เห็นหน้าหลายเนาะ เพราะว่าก็คงสิจำได้เนาะ บ่าวแปงบ้านนาก็ได้ ขอลาเนาะท่านผู้ชม กลับบ้าน กลับบ้าน โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ <laughs>